AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เป็นวันสบายๆครับ จะมาพูดคุยในส่วนของหมวด AiSarn อยากเล่านะครับผม ก็คือไม่มีอะไรเลยครับวันนี้ก็คือฝนตกอ่ะ ฝนตกมาเรื่อยๆตลอด2วันติดๆแล้วครับผม ตกทั้งวันทั้งคืน แต่มันจะตกแบบอย่างนี้นะครับปอแปะปอแปะไปเรื่อยๆก็คือ น่าจะตกหนักบางช่วงแล้วก็ตกเบาบางช่วงแต่ไม่มีช่วงไหนเลยครับที่ไม่ฝนไม่ตก ตกอย่างเงี้ยติดต่อกันมาประมาณ2วันติดแล้วครับผม ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมบรรยากาศต่างๆในส่วนของหน้าร้านของผมนะครับ ที่ผมปลูกผักสลัดทิ้งเอาไว้นั่นก็คือเอามาโชว์ครับก็คือผักสลัด อันนี้จะเป็นกรีนโอ๊ก น่าจะได้รอบเก็บในอีกไม่นานเนี่ยแหละครับผม ชวบ นี้ก็จะเป็นดอกแพรเซี่ยงไฮ้หรือเขาเรียกว่าคือนายตื่นสาย นะครับผม ที่ผมเพาะเอาไว้เพราะว่าในอนาคตอะครับผมมีแผนว่าจะเพาะดอกคุณนายตื่นสายหรือแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยขายในโลกออนไลน์ด้วยแล้วก็จะเอามาตกแต่งร้าน อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านของผมเดี๋ยวนะครับ ปุ๊บ นี่หน้าร้านของผมที่ พอหมดหน้าฝนเนี่ยครับผมจะ ช่วงหน้าหนาวครับผมจะ รีโนเวทร้านใหม่ทั้งหมดเลย จะเปลี่ยนแปลงใหม่ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันจะเทพื้นให้มันสูงขึ้นมาแล้วก็จะ เอาไอ้พวกประตูตรงนี้ออกครับ เพราะมันเป็นยุคสมัยเก่าหน่อยผมจะรีโนเวทให้มันดูเป็นแนวสไตล์โมจินะครับ ที่คิดเอาไว้แล้วก็ออกแบบเอาไว้แล้วก็หาข้อมูลต่างๆเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นสไตล์มูจิแล้วก็ตกแต่งหน้าร้านให้มันสวยๆอะครับ เพราะผมอยากจะทำเปิดเป็นร้านคาเฟ่ คาเฟ่แล้วก็มีเวิร์กช็อป มีอะไรมาเรียนกันที่นี่เป็นบางครั้งอะไรอย่างนั้นนะครับ เพื่อหากลุ่มเพื่อนๆที่อยากจะมาเรียนรู้เรื่องการเกษตรอินทรีย์หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับก็จะมีเวิร์กช็อปในการสอน ก็จะเปิดเป็นเวิร์กช็อปด้วยแล้วจะมีร้านกาแฟ และอาจจะมองถึง เมนูอาหารง่ายๆ ประมาณนั้นนะครับที่ง่ายๆไปก่อน อาจจะเป็นอาหารแนวสไตล์ฟิวชั่น เอามาผสมผสานกันกับอาหารเมนูดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยที่ผมคิดเอาไว้นะครับผม บอกตามตรงเลยครับมันเป็นความฝันของผมมากๆที่ผมอยากจะ จะทำร้านตรงนี้ของผมครับให้เป็นแหล่งที่เรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์มีสินค้าเกษตรอินทรีย์ขายมีอะไรที่เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์มีอะไรที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพรักการถ่ายภาพมีอะไรต่างๆพวกนี้ครับผมเพราะว่าตัวผมเองก็เป็นคนรักการถ่ายภาพรักธรรมชาติภูเขาป่าทะเลอะไรต่างๆแล้วก็ชื่นชอบในการถ่ายภาพด้วยแล้วก็อยากจะถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆในการปลูกผักสลัดของเราแล้วก็ทำด้านเกษตรอินทรีย์ของเราจุลินทรีย์น้ำหมักอะไรต่างๆพวกนี้ครับผมอยากถ่ายทอด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากหากลุ่มคนที่มีความคิดเหมือนกัน ได้ลองทำของจริงได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นว่าจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ยิ่งถ้าขยายเครือข่ายขยายกลุ่มของตัวเองได้มากขึ้นเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นผลดีต่อชุมชนแถวๆนี้ครับ ที่มันอาจจะทำให้ สักครู่นะครับ หน้าบ้านของผมครับมันเป็นถนนสายรอง ถนนสายรองพวกนี้ครับมัน ถ้ามันจะดึงดูดผู้คนเข้ามาที่ร้านผมได้ครับมันก็ต้องเป็นอะไรที่เขาตั้งใจมาจริงๆครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ถนนเส้นหลักที่จะเป็นเส้นผ่านเชื่อมต่อกันระหว่าง หมู่บ้านนั้นไปหมู่บ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือหมู่บ้านนี้ก็มีการเชื่อมต่อนะครับแต่มันจะมีถนนสายหลักที่เขาสามารถข้ามสะพานแล้วก็เข้าสู่ถนนสายหลักได้เลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น คนที่จะวิ่งมาเส้นนี้ได้ก็คือต้องตั้งใจมาหรืออยากจะมาเรียนรู้อยากจะมาศึกษาหาข้อมูลหรืออะไรจริงๆอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ความฝันของผมอะเนาะผมอยากให้ หมู่บ้านป่างิ้วเกิดการเจริญเติบโตที่มากขึ้นมีการพัฒนา มีการมองเห็นถึงความสำคัญของด้านเกษตรอินทรีย์มีการมองเห็นถึง อะไรหลายๆอย่างในการที่อยากจะให้ป่างิ้วมันมี อาจจะเป็นชุมชนของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรหรือเชิงอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยให้มากขึ้นในอนาคตนะครับ ผมไม่รู้นะว่ามันจะไปยาวไปถึงไหนแต่ความฝันของผมก็คือเนี่ยแหละครับ อยากเผยแพร่อยากทำให้ป่างิ้วเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็อยากให้คนทั่วๆไปอ่ะ หรือคนกรุงเทพหรือคนที่อื่นอย่างเงี้ยครับ ได้หันมาลองใช้ชีวิต พักอยู่แถวป่างิ้วแล้วก็ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่มันก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่ มีธรรมชาติที่เงียบสงบ แล้วก็เป็นกันเอง อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีพื้นที่สีเขียวๆให้เห็นเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือเป้าหมายของผมที่ผมตั้งใจจะทำ แต่ด้วยแรงของผมคนเดียวอะครับมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าผมทำงานหลายอย่างไม่ว่าจะทำด้านเรื่องเกษตรอินทรีย์ไม่ว่าจะปลูกผักสลัดไม่ว่าจะทำปุ๋ยมูลไส้เดือนอะไรต่างๆไม่ว่าจะทำพวกดอกไม้อย่างเงี้ยครับผมก็มีโครงการที่จะ อันนี้ผมแยก ดอกไม้ที่คนละสีอะครับอันนี้จะเป็นสีชมพูขาวอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูเข้มอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อแยกเป็นกระถางกระถางไว้ในอนาคตผมก็จะปลูกเยอะๆกว่านี้ครับ แล้วก็จะเอาขายในโลกออนไลน์แล้วก็จะเอาพวกนี้มันเป็นดอกไม้ที่สวยนะครับแล้วก็มันปลูกง่ายแล้วก็มันทนทานผมจะเอามาพวกนี้มาตกแต่งร้านด้วยในอนาคต เพราะฉะนั้นความฝันของผมก็คือในร้านของผมในอนาคตเนี่ยแหละครับหลังน่าจะหลังหน้าฝนไปเพราะว่าช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยมันก่อสร้างมันทำอะไรลำบากมันจะติดฝนเดี๋ยวมันก็จะแฉะ มันเคลื่อนย้ายเคลื่อนอะไรลำบากก็อาจจะทำหน้าหนาว ถ้าจะรีโนเวทร้านใหม่ก็น่าจะ หมดเงินเยอะพอสมควรแล้วเงินก้อนนี้ผมก็ต้องยืมแม่มาก่อนด้วยเพราะตัวผมเองอ่ะยังมีเงินออมไม่มากพอครับเพราะผมก็มีรายจ่ายอยู่หลายอย่างเหมือนกันอาจจะต้องยืมแม่มาก่อนแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวก็ ถ้าร้านมันไปได้ดีอะไรเงี้ยครับมันมีกำไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆทยอยจ่ายคืนให้แม่เขาอะไรเงี้ย ผมคิดกับผมแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าวันนี้ก็มาพูดคุยกันทั่วๆไปครับเพื่อนๆไม่มีอะไรเลย บอกตรงนะครับว่า ป่างิ้วที่ผมอยู่อะครับ มันค่อนข้างจะเงียบสงบ ถ้าใครที่อยากหลีกหนีจากธรรมชาติอย่างเงี้ยครับหลีกหนีจากสิ่งความวุ่นวายในเมืองหลวงอย่างเงี้ยครับอยากมาเห็นท้องนาสีเขียวๆอยากมาเห็นนก อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอยากมาเจอธรรมชาติอยากมาเจอวิวอะไรต่างๆหรืออยากจะปั่นจักรยาน หรืออาจจะอยากจะมาวิ่งแล้วก็เจอท้องไร่ท้องนาหรือเจอสิ่งที่มันดูเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย มันจะ ไม่รู้สิครับมันน่าจะเยียวยาจิตใจของคนที่ ขวนขวายหาธรรมชาติต่างๆ ได้มากขึ้น เพราะผมอยู่ที่นี่มา ก็2 ปีเกือบ3 ปีแล้วครับกลับมาอยู่บ้านผมก็รู้สึกว่าผมรักที่นี่นะ ผมชอบที่นี่มากๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพต่างๆที่ผมอยู่อะครับมันน้อยมากๆถ้าเทียบกับการ ที่ผมต้องอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพที่ผมอยู่มา19 ปีอย่างเงี้ยครับมันใช้จ่ายสูงมากๆค่าใช้จ่ายต่อเดือนค่อนข้างแพงไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่อะไรต่างๆมันเป็นเงินเป็นทองไปหมด แต่พอมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราได้อยู่กับธรรมชาติเราได้อยู่กับสีพื้นที่สีเขียวๆเราได้เห็นถึงธรรมชาติที่มันเกื้อหนุนกันไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ไป support กับต้นไม้ใบหญ้าไปช่วยย่อยสลายไปทำนกสิงสาราสัตว์อะไรต่างๆทำให้มัน มันดูสดชื่นไปหมดอะครับมันเยียวยาจิตใจ ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็น่าจะถูกถ้าสำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติอะนะ แต่ถ้าคนที่ ชอบเทคโนโลยีชอบความทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเงี้ยชอบความสะดวกสบายที่ ฉันจะต้องมีห้างมีอะไรที่จะต้องเดินทางไปเที่ยวห้างไปซื้อของในห้างอะไรเงี้ยก็ตรงนี้ก็ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากที่นี่มากนะครับถ้าอยากจะเดินห้างจริงๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีจุดเชื่อมไปที่อุตรดิตถ์ก็จะมีห้างอยู่ก็มีโรงหนังมีอะไรก็พอที่จะเดินทางไปได้ซึ่งมันก็30กว่ากิโลอะไรเงี้ย มันก็ไกลในระดับหนึ่งแต่ถ้ามีรถยนต์ส่วนตัวอะไรเงี้ยมันก็ไปได้มันก็โอเค ข้าวก็ประมาณนี้เลยครับวันนี้ผมพูดอะไรไปบ้างเนี่ยวันนี้เหมือนไร้ประเด็นเหมือนไร้เป้าหมายแต่จริงๆก็แค่ อยากมาโชว์วิวฝนตก2วันติด ติดเลยนะครับเนี่ย2วันติดเลยมีแต่ฝนตกตลอดไม่มีฝนหยุดช่วงไหนเลย จะตกหนักบ้างตกเบาบ้างปล่อยๆบ้างแต่มันก็ตกตลอดทั้งวันครับ ผู้คนส่วนใหญ่ก็ อาจจะเดินทางไปโรงพยาบาลเดินทางไปตลาดบ้างไปหาหมอบ้างหรือไปไหนก็บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็นั่นแหละครับ โอเค งั้นวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเหมือน ไม่ได้มีจุดประเด็นอะไรเลยครับไม่มีเรื่องที่จะมาพูดคุยอะไรกันมาก อ๋อใช่ก็คือเล่าเรื่องส่วนตัวเองนี่แหละว่าในอนาคตเนี่ยตัวเองจะทำยังไงต่อจะไปแบบไหนต่อประมาณนั้นครับ ว่าร้านตัวเองอ่ะจะรีโนเวทเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ ก็รอติดตามความเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเนาะมันจะอยู่ในส่วนของ AiSarn อยากเล่านี่แหละครับว่าร้านต่อไปจะรีโนเวทเป็นคาเฟ่แบบไหนจะสไตล์ มูจิยังไงอย่างเงี้ยครับ ออกมาแบบไหนดีไซน์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ติดตามผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงผมก็คาดว่า ในอนาคตผมน่าจะมีรายได้ที่มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นรายได้ในอีกช่องทางหนึ่งลองมาจากพวกทำ ขายภาพออนไลน์ที่หาเงินกับพวกการขายภาพออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้างานคาเฟ่มัน หาลูกค้าได้ดีในระดับหนึ่งช่วยเหลือผมได้ในระดับหนึ่งมันก็จะดีมากๆส่วนผักสลัดผมก็ไม่ได้ทิ้งนะครับผมก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งในส่วนของคาเฟ่อยู่แล้วแล้วก็ จะปลูกมันต่อไปแล้วก็จะปลูกมันเยอะขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับแล้วก็จะพัฒนามันทำให้มันมีน้ำหนักที่มากขึ้น ทดลองเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำหมักต่อไปเรื่อยๆครับเพราะผมเชื่อว่าพวกนี้มันยังพัฒนากันไปได้อีกโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามครับเพื่อนๆสวัสดีครับ